สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับกลุ่มของพวกเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมที่มีชื่อว่า ตลาดสดปันสุขนั่นเองค่ะ เป็นแพลตฟอร์มตลาดดิจิตอลเพื่อชุมชนนะคะพลิกโฉมตลาดสดให้ทันสมัยโดยที่ไม่ต้องทิ้งแม่ค้าคนเดิมค่ะ
Wow.
สร้างรายได้ใหม่โดยที่ผู้ค้าไม่ต้องเช่าที่เพิ่มหรือเสียค่าเช่าเพิ่มนั่นเองค่ะ ผู้บริโภคสามารถรับประทานของที่สดสะอาดปลอดภัยส่งถึงบ้านและราคาถูกอีกด้วยค่ะ ช่วยชุมชนให้เกิดเศรษฐกิจแบบหมุนเวียนไปในตัวด้วยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นโครงสร้างการทำงานของแพลตฟอร์มตลาดสดปันสุขนะคะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะคะ ลงข้อมูลสินค้าต่างๆ ไว้ในแพลตฟอร์มได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมดอายุวันไหนผลิตเมื่อไหร่ แล้วก็จัดเก็บได้นานเท่าไหร่นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นข้อมูลที่พ่อค้าแม่ค้าลงไว้เบื้องต้นนะคะ ลูกค้าก็สามารถเข้าไปในแพลตฟอร์ม กดเลื่อนหาร้านค้าที่ตัวเองต้องการได้เลยค่ะ แล้วกดจิ้มไปก็จะมีข้อมูลบอกได้เลยนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่ แล้วเราก็สามารถใส่สะสมแต้มได้ใส่คูปองส่วนลดค่าส่งได้ด้วยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นโครงสร้างการทำงานของแพลตฟอร์มตลาดสดปันสุขนั่นเองค่ะ
Key Partner สมาคมตลาดสดและเทศบาล บริษัทขนส่งท้องถิ่น สตาร์ทอัพด้านโลจิสติกส์ ฟินทัช ธนาคารเพื่อส่งเสริมผู้ค้ารายย่อย Key Activity คัดเลือกแม่ค้าและสินค้าคุณภาพ บริหารสต็อกออนไลน์แบบเรียลไทม์ ออกแบบโปรโมชั่นร่วมกับตลาด พัฒนาแอประบบ ซี อาร์ เอ็ม อย่างต่อเนื่อง Key Result พัฒนาแอปและระบบหลังบ้าน ทีมจัดส่งไรเดอร์ในพื้นที่ แม่ค้าและเครือข่ายตลาดสด แบรนด์การตลาดที่เชื่อถือได้
Value Proposition นะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่รวมสินค้าสดไว้ในที่เดียว คือผ่านมือถือค่ะ
Wow.
บริการส่งถึงบ้านภายในวันเดียว ราคายุติธรรมสนับสนุนชาวบ้านและเกษตรกรท้องถิ่นค่ะ มีบัตรสะสมสมาชิกตลาดสะสมแต้มได้ค่ะ ต่อมาจะเป็น Customer Relationship นะคะ ระบบสั่งซ้ำได้เร็ว ระบบรีวิวแม่ค้าและสินค้าสด โปรโมชั่นรายวันและรายสัปดาห์ผ่านแอปพลิเคชันค่ะ
Channel แอปพลิเคชันตลาดปันสด ใช้ได้ทั้งใน iOS และ Android มีเพจ Facebook ไลน์ สำหรับกลุ่มลูกค้าผู้สูงวัย Customer Segment ผู้บริโภคในชุมชนเมืองที่ต้องการของสดใหม่ทุกวัน พ่อค้าแม่ค้าที่ไม่ถนัดด้านการใช้เทคโนโลยี คนทำอาหาร ร้านอาหารขนาดเล็กในพื้นที่
Cost Structure ค่าพัฒนาและบำรุงรักษาแอป ค่าแรงไรเดอร์ ค่าการตลาดและสื่อโฆษณา ค่าการจัดการบริหารหลังบ้าน Revenue Stream ค่าธรรมเนียม จี พี จากยอดขายของพ่อค้าแม่ค้า ค่าจัดส่งเดลิเวอรี่ ค่าโฆษณาบนแอปจากร้านค้าหรือผู้ค้าพิเศษ